ย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ผมกลับไปเยี่ยมแม่ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับพาเพื่อนไปด้วยอีก5 คน ขับรถกันไป2 คัน ผมนั้นขับนำเป็นคันแรกโดยมีเบลนั่งอยู่ข้างๆ และก็วิวนั่งอยู่ข้างหลัง ส่วนคันที่2ตองก็จะเป็นคนขับและเพื่อนอีก3 คนเป็นผู้โดยสาร พวกเราออกจากกรุงเทพประมาณสัก2 ทุ่มกว่าๆ เพราะว่าผมนั้นไม่ชอบที่จะขับรถในตอนกลางวัน มันทั้งร้อนแล้วก็รถนั้นก็จะเยอะมากด้วย ด้วยที่เอารถไปด้วยกัน2 คัน ก็ไม่ลืมที่จะพกวิทยุสื่อสารระยะสั้นหรือว่าวอไปด้วย ขณะที่ขับรถไปก็วอเล่นกันระหว่างรถ2 คัน กระทั่งถึงประมาณสักตี 3 เมื่อขับมาถึงที่จังหวัดตาก ตอนนั้นฝนมันก็เริ่มตกจึงได้แวะเข้าปั๊มเข้าห้องน้ำซื้อเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ผ้าเย็นเช็ดหน้าเพื่อที่จะให้สดชื่น เพราะว่าหลังจากนี้ไปตลอดเส้นทางก็จะมีโค้งเยอะมากและก็ไม่มีไฟฟ้าด้วย เป็นทางที่ตัดผ่านภูเขาหากใครขึ้นเหนือบ่อยๆก็ต้องรู้จักเส้นทางเถิงหลีเป็นอย่างดีว่าน่ากลัวแค่ไหน แต่ก็เป็นระยะทางที่ช่วยย่นระยะเวลาได้มากกว่า200 กิโลเมตรเลยทีเดียว และครั้งนี้ผมก็มีเพื่อนมากันเยอะจึงกล้าที่จะผ่านเส้นทางเส้นนี้ เมื่อออกจากปั๊ม เราขับรถไปได้สักพัก ก็เข้าทางตรงยาวที่สองข้างทางนั้นมีแต่ป่ามืดสนิท มีเพียงแสงไฟสาดส่องอยู่หน้ารถ ขณะที่รถกำลังขึ้นเนินเล็กๆระวังคนแก่ข้ามถนนข้างหน้านะคะ จู่ๆเบลก็ได้พูดออกมาอย่างกระทันหัน ผมหรี่ไฟสูงขึ้นในทันทีแต่ก็ไม่เห็นมีคนแก่แต่อย่างใด คิดในใจว่าคนแก่ที่ไหนจะมาเดินอยู่กลางป่ากลางเขา ในเวลาตี 3 กว่าๆเพราะว่าแถวนี้นั้นจะไม่มีบ้านคนอยู่เลย ระวังชาวบ้านด้วยนะต๋อง ยายคงจะออกมาหาขบหาเขียดตอนฝนตก ผมนั้นรีบวอบอกเพื่อนคันที่อยู่ข้างหลังเพราะเกรงว่าจะมองไม่เห็น เดี๋ยวมันจะชนแล้วก็มันจะยุ่ง จากนั้นเราก็ได้ขับรถไปอีกสักประมาณ10 นาที จอดรถพี่จอดจอดจอดไม่เห็นหรอ เบลนั้นตะโกนร้องออกมาอย่างเสียงดัง ให้จอดทำไมมีอะไร ผมชะลอรถแล้วก็ถามเบลอย่างประหลาดใจ ก็ผู้หญิงแก่ๆยืนโบกรถเราไงคะ พี่ไม่เห็นหรอ เขาต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า ผมรีบวอไปบอกโต้งว่าให้ดูด้วยว่ามีใครโบกรถหรือเปล่าแต่ว่าโต้งที่ขับมาทันกลับบอกว่าไม่เห็นมีใคร เท่านั้นแหละผมเหยียบคันเร่งให้พ้นจากตรงนั้นในทันที รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆแล้ว ผมจึงกำชับคนนั่งข้างๆด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่าถ้าเจออะไรไม่ต้องทักนะปล่อยผ่านไปเลย พวกเราขับรถไปได้อีกครึ่งชั่วโมงเข้าถนนเส้นที่มีทางโค้งคดเคี้ยวและก็มืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากรถของผมที่สาดส่องไปข้างหน้า ด้านขวาก็จะเป็นหน้าผาส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นภูเขา จึงต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น พยายามที่จะวอไปบอกตองให้ขับรถทิ้งช่วงห่างๆหน่อย อย่าได้ขับจี้ท้ายเพราะว่าไฟนั้นจะแยงตาผม ตอนนั้นวิวที่นั่งอยู่ข้างหลังก็ได้ตื่นจากแรงที่รถนั้นเหวี่ยงไปมาตอนเข้าโค้งทำให้นอนไม่ได้ ขณะที่เข้าโค้งผมก็เห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดแบบว่ากะเหรี่ยง สีชมพูแล้วก็ได้วิ่งตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิด ผมเลยเหยียบเบรกนิดหนึ่ง ก่อนที่จะหักพวงมาลัยเบี่ยงหลบ จนกันชนของรถนั้นไปขูดเข้ากับเนินดิน พอประคองรถกลับเข้าถนนได้ก็รีบวอบอกตองให้ระวังผู้หญิงกะเหรี่ยงใส่ชุดสีชมพู วิ่งตัดหน้ารถ เพื่อนมันก็ไม่ได้ตอบกลับผมก็คิดว่าคงจะมัวตั้งใจขับรถเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยแล้วก็ไม่เคยมาก่อน แต่เมื่อรถกำลังจะพ้นชายป่า ผมกลับนึกถึงผู้หญิงที่วิ่งตัดหน้ารถเมื่อสักครู่นี้ จู่ๆผู้หญิงกะเหรี่ยงคนเดิมก็ได้กระโดดมายืนขวางหน้ารถ ผมเหยียบเบรกกระทันหันด้วยความที่ตกใจ ทั้งเบลและก็วิวนั้นก็กรีดลั่นรถเลยทีเดียว รถนั้นห่างจากผู้หญิงคนนั้นไม่ถึงเมตร แสงไฟหน้ารถสว่างเผยให้เห็นใบหน้าของผู้หญิง เป็นใบหน้าที่แห้งๆเหมือนกับซากศพดวงตานั้นลึกโบ ปากบนและก็ปากล่างนั้นหายไป เห็นฟันซี่ขาวโพลนเรียงตัวกันอยู่ ขณะที่กำลังตะลึงกับภาพที่อยู่ตรงหน้าตัวมันก็เริ่มสั่นจากความกลัวสุดขีด วิวที่นั่งอยู่เบาะหลังตะโกนบอกให้ขับรถชนไปเลยอย่าจอด เสียงตะโกนก็ทำให้ผมนั้นได้สติขึ้นมา เหยียบคันเร่งจนล้อฟรี พุ่งชนเข้ากับร่างนั้นในทันที แต่มันก็เหมือนกับรถขับทะลุร่างนั้นไปเพราะว่ามันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ขับรถไปข้างหน้าด้วยความเร็วอย่างไม่ทันคิดกระทั่งมานึกถึงเพื่อนอีกคัน ก็เลยได้วอไปถามว่าตองตองตอง ไม่ทันที่ผมจะได้พูดต่อ มันก็สวนกลับมาเลยว่าไอ้เฮียไม่ต้องพูดกูเจอเหมือนมึงเลย ตรงนั้นพูดสวนมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือพอสมควร พวกเราพยายามตั้งสติขับรถตามกันมาแบบติดๆจนรุ่งสาง และตัดสินใจจอดรถที่ปั๊มน้ำมันในอำเภอฮอด ต้องเล่าว่าก่อนที่ผมนั้นจะวอไปบอกก็ได้เจอเหตุการณ์แบบเดียวกันมีผู้หญิงกะเหรี่ยงกระโดดขวางรถ ซึ่งก็น่าจะเป็นคนเดียวกัน จึงได้ตัดสินใจขับรถพุ่งชนและผมก็วอมาพอดี ส่วนวิวที่นั่งมากับผมก็ได้เล่าให้ฟังว่า ก่อนเจอผู้หญิงกะเหรี่ยงกระโดดขวางรถเธอหันไปมองรถคันข้างหลังว่าตามมาทันหรือไม่ ขณะที่ผมนั้นเหยียบเบรกเข้าโค้งแล้วไฟเบรกสว่างขึ้น วิวก็เห็นเหมือนกับมีคนวิ่งตามรถมา พอปล่อยเบรกไฟดับก็มองไม่เห็นแล้ว แต่พอไฟเบรกสว่างขึ้นก็เห็นอีก เป็นอย่างนี้สัก 4-5 โค้งจนไม่กล้าที่จะหันกลับไปดู จนเกิดเหตุการณ์ผู้หญิงมากระโดดอยู่ที่หน้ารถ สุดท้ายผมก็เข้าไปถามคนในตลาด มีแม่ค้านั้นเล่าว่า เมื่อ3 ปีก่อนตรงที่พวกเราเจอผู้หญิงกะเหรี่ยงกระโดดขวางรถเคยมีผัวเมียชาวกะเหรี่ยงออกมาหาของป่าแล้วก็ถูกรถกระบะชนเมียนั้นตาย ส่วนผัวนั้นรอดแต่ว่าอาการก็สาหัสอยู่ แล้วคนที่ชนก็จับศพผู้หญิงกะเหรี่ยงโยนทิ้งหน้าผาเพื่อที่จะอำพรางศพ ปล่อยผัวของผู้หญิงที่ตายเอาไว้ตรงนั้น กว่าที่จะมีรถผ่านมาเห็นก็หลายชั่วโมงอยู่ และเมื่อผ่านไปหลายเดือน จึงมีคนพบศพผู้หญิงที่ถูกโยนลงเขา หลังจากนั้นมาเวลามีรถผ่านบริเวณนั้นก็จะมีผู้หญิงกะเหรี่ยงออกมาหลอกหลอนผู้คนแทบทุกคืน หากใครเคยผ่านเส้นทางเถิงลี้ มันจะอยู่ทางด้านขวามือ ลองสังเกตขวามือดีๆ ก็จะเห็นเข้ากับศาลใหญ่อยู่ศาลหนึ่ง นั่นแหละณจุดเกิดเหตุ